อย่าง โอ้ยอะไรเนี่ยเราตั้งก่อนนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามทางแฟนเพจ FM91 Trafficpro นะคะตอนนี้อยู่ที่ทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะเรามาติดตามความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นนะคะ ในกรณีเคสรถบัสนักศึกษานะคะที่ไปเกิดอุบัติเหตุนะคะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งนักเรียนและคุณครูนะคะ ตอนนี้ทาง แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะแล้วก็ทีมจาก นิติเวชนะคะโรงพยาบาลตำรวจก็จะมีการแถลง ผลในเรื่องของการ ขั้นตอนนะคะการ ตรวจเอกลักษณ์บุคคลนะคะเพราะว่าศพที่มาถึงเนี่ยทั้งหมด
ครับทางโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับ
23 ศพด้วยกันเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ
ทางโรงพยาบาลตำรวจโดยสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจก็ได้ทำการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ตั้งแต่เมื่อคืน คาดว่าวันนี้จะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้มีการจัด ทีมนักจิตวิทยาจิตแพทย์ ดูแลสภาพจิตใจครอบครัวผู้สูญเสีย ซึ่ง นับถึงตอนนี้ก็ มีผู้ที่มาปรึกษาเรื่องปัญหาสุขภาพจิตประมาณ 10 ครอบครัวแล้ว แล้วทางโรงพยาบาลตำรวจก็ได้สำรองห้องพัก จำนวน 4 ห้องในกรณีที่ จำเป็นจะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ ครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีคำถาม
ขั้นตอนการชันสูตรตอนนี้เป็นยังไงคะหมายถึง
เดี๋ยวให้ทางผู้การนิติเวชอธิบายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เอกลักษณ์บุคคลนะครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนครับ ตอนนี้ขั้นตอนการชันสูตรนะครับก็
คุณปริญญาค่ะ
กำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่นะครับ เบื้องต้นตอนนี้ก็สามารถพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลได้แล้วนะครับ ยืนยันตัวบุคคลได้ตอนนี้ 17 รายนะครับ อีก 6 รายเนี่ยคาดว่าน่าจะเสร็จในช่วงเที่ยงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 23 รายเนี่ยก็จะ ลุล่วงสำเร็จภายในวันนี้ สามารถส่ง มอบศพให้ญาติทยอยมอบศพได้นะครับ ครับผม
หมายความว่าเราสามารถที่จะทยอยนำร่างกลับภูมิลำเนาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ แล้วพอจะเปิดเผยในเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ยังต้องรอผลการชันสูตรครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ใช้เวลานิดหนึ่ง
อืม
ครับ
ตอนนี้มีญาติติดต่อรับศพกลับบ้านแล้วกี่ครอบครัวคะ
ยังครับยัง
ยังไม่มี
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ครับ ครับ
อืม
สุขภาพจิตค่ะเป็นส่วนอย่างไรบ้างนะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทางจิตแพทย์ตอบ
ครับ
นี้นะครับ
ก็ทางกรมสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็ให้ ร่วมกันนะครับดูแลนะครับ ให้การช่วยเหลือเยียวยานะครับ ผู้ประสบทางจิตใจกับผู้ประสบภัยเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ทำมาต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อวานเย็นเมื่อคืนแล้วก็จนกระทั่งถึงตอนนี้ และณขณะนี้เองนะครับ ก็ยังดำเนินการนะครับในการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของ ญาติผู้ประสบภัยอยู่นะครับครับ
กลุ่มนี้นี่คือมีเด็ก
ก็จะเป็นทั้งผู้ปกครองครับคุณพ่อคุณแม่ครับญาติพี่น้องแล้วก็ตัวน้องด้วยครับตัวพี่น้องด้วยครับเด็กนักเรียนด้วยครับ
ครับทางโรงพยาบาลตำรวจก็ได้จัดตั้งศูนย์ดูแลสุขภาพจิตผู้ประสบเคราะห์นะครับ ร่วมกับกรมสุขภาพจิตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คอยดูแลสุขภาพ รักษาฟื้นฟูสภาพจิตใจผู้ประสบเคราะห์นะครับ
ครับตอนนี้ก็จริงๆในผู้ร่วมดำเนินการทั้งหมดนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการดำเนินการเนี่ยนะครับก็จะได้มีคำแนะนำนะครับให้กับญาติให้กับผู้ปกครองแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านอยู่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็เป็นรายละเอียดนะคะ จากทาง แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ทีมนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ว่าตอนนี้นะคะร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะนำส่งมาที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมด 23 นะคะ 23 ร่างนะคะ แล้วก็สามารถในเรื่องของการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะคะ ยืนยันทั้งหมด 17 รายนะคะ ก็เรียกว่ามีการยืนยันชัดเจนได้นะคะ 17 รายคาดว่าจะสามารถทยอย นะคะส่งกลับภูมิลำเนานะคะได้นะคะ ในวันนี้ภายในวันนี้นะคะ ส่วนอีก 6 รายนะคะ คงจะต้องรอในเรื่องของผลตรวจ DNA กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า6 รายนั้นก็อย่างที่บอกคือสภาพ ร่างผู้เสียชีวิตที่นำส่งที่นิติเวชเนี่ย เนื่องจากถูกเพลิงไหม้นะคะ แล้วก็บางรายแล้วก็เรียกว่าไม่สามารถจะไม่จำสภาพไม่ได้ก็คงจะต้องรอในเรื่องของการ พิสูจน์จากด้าน DNA กันอีกครั้งหนึ่งนะคะจำนวน 6 รายค่ะคุณผู้ชม ซึ่งนะคะในเรื่องของทางโรงพยาบาลตำรวจนอกจากจะดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกสำหรับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ในส่วนของศพต่างๆนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะก็จะมีในส่วนของทีมที่เยียวยาจิตใจนะคะจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะก็คอยมาให้คำแนะนำนะคะแล้วก็คอยพูดคุยกับทางญาตินะคะที่มาในวันนี้ด้วยนะคะมีการพูดคุยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการเครียดกันอยู่นะคะแล้วก็จะมีทีมเยียวยาจิตใจจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะเข้าไปดูแลนะคะในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนการนำส่งร่างของผู้เสียชีวิตนะคะทั้งหมดในวันนี้ก็คาดว่าจะ ส่งได้ในช่วงน่าจะออกได้ในช่วงบ่ายนะเพราะว่าตอนนี้ดูจากความพร้อมของทางมูลนิธินะคะมูลนิธิ นะคะมา เตรียมนะคะมาเตรียมขบวนมาเตรียม ที่จะอำนวยความสะดวกนะคะนำ ส่งกลับนะคะนำร่างส่งกลับไปยังภูมิลำเนานะคะก็มีการกำลังมีการจัดเตรียม ลำดับ คันต่างๆนะเพื่อที่จะ ดูแลในเรื่องนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะก็จะเป็น บรรยากาศด้านในซึ่ง เป็นในส่วนของทางด้านมูลนิธินะคะ ที่เขาจะ ร่วมกันนะคะในการนำร่างผู้เสียชีวิตนะคะกลับภูมิลำเนาในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ก็มีการจัดเตรียมนะคะก็จะมีขบวนรถแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธินะคะมา คุณผู้ชม โดยขณะนี้นะคะบรรยากาศที่โรงพยาบาลตำรวจหรือตรงบริเวณจุดนิติเวชนี้นะคะก็มีการ จัดพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะญาติที่เข้ามาติดต่อนะคะที่ทางด้านของ ศูนย์แห่งนี้นะคะก็จะมีการจัดไว้บริเวณชั้น3ของอาคารค่ะก็จะไปเก็บตัวอย่าง DNA นะคะมากันตั้งแต่เช้านะคะมาเดินทางมากันตั้งแต่เช้านะคะก็มีการเก็บตัวอย่าง DNA ไว้นะคะรายไหนที่มีการตรวจเบื้องต้นแล้ว ตรงกันนะคะก็สามารถที่จะ นำร่างกลับไปได้ซึ่งเมื่อสักครู่ทางคุณหมอก็บอกว่าทั้งหมด17ร่างด้วยกันนะคะที่ตอนนี้สามารถที่จะยืนยันตัวบุคคลได้แล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เหลือขั้นตอนในเรื่องของเอกสารต่างๆในการออกใบต่างๆนะคะ ซึ่งอย่างที่ผู้ชมเห็นตอนนี้คือจะเป็นกลุ่มของพี่ๆมูลนิธินะคะจะช่วย จะเป็นหน่วยที่ นำ ผู้เสียชีวิตค่ะกลับภูมิลำเนาในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ และวันนี้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะทางท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะยืนถูกป่ะเราดูไม่ถูกใช่ไหมขอโทษ จะมีการแถลงในเรื่องของความคืบหน้านะคะในส่วนของคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะคะ ทางท่านรักษาการผบ.ตร.ก็จะเดินทางไป แถลงความคืบหน้าของคดีนะคะว่าได้มีการแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ต่างๆนั้นก็ในส่วนของคดีก็จะมีการแถลงเวลาบ่าย 2 โมงที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และก็ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางพิสูจน์หลักฐานร่วมกับทางกรมการขนส่งทางบกก็จะไปตรวจสภาพรถที่เกิดเหตุรถ ที่เป็นรถเกิดเหตุนะคะ ก็จะไปดูในเรื่องของมาตรฐานรถดังกล่าวว่ามีการดัดแปลงอะไรยังไงบ้างแค่ไหนนะคะก็มีการลงพื้นที่นะคะในส่วนของทางด้านกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ทางด้านของ พิสูจน์หลักฐานนะคะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศ สดๆล่าสุดนะคะที่ทางสถาบันนิติเวชวิทยานะคะ ซึ่งในส่วนของญาติที่มาติดต่อในวันนี้นะคะทางทีมแพทย์ ที่จะดูในเรื่องของเยียวยาจิตใจทั้งของโรงพยาบาลตำรวจก็ดีนะคะทางด้านของกรมสุขภาพจิตนะคะก็มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะมาพูดคุยกับทางด้านของญาตินะคะที่ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เขาก็มีจัดพื้นที่ไว้บริเวณชั้น3ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะในการที่จะให้ญาตินั่งพักแล้วก็มีการ พูดคุยกับทีมแพทย์แล้วก็มีการเก็บตัวอย่าง DNA นะเพื่อที่จะ เรียกว่านำมาเทียบกับ ร่างผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะคะ ก็คาดว่าช่วงบ่ายก็จะเริ่มทยอยนำ ศพผู้เสียชีวิตนะคะเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ในช่วงบ่ายค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะเอกลักษณ์บุคคลส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 17 ศพนะคะ 17 ราย 17 รายนะคะก็ยืนยันได้ทั้งหมด 17 รายแล้วนะคะรอในเรื่องของ การลงเอกสารเกี่ยวกับการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็จะ นำร่างนะคะกลับภูมิลำเนาได้ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็ให้ผู้ชมดูบรรยากาศ เดี๋ยวทราบว่าในช่วงบ่ายนี้จะมีท่านมท.1เนาะท่านรองนายกแล้วก็มท.1คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะก็จะเดินทางมา ที่นิติเวชนี้ด้วย ก็ให้กำลังใจกันคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าสร้างความสะเทือนใจให้คนทั้งประเทศเลยทีเดียว
นายแห่งวัดตรัง
ค่ะเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าแล้วกันคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวดิฉันจะ ไลฟ์ไปอีกรอบแล้วกันเนาะช่วงนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
บอกมึงมาเลยทำไมมึงดังเหลือเกินวะ